ผิวสาวย้อนได้จริงๆหรอ เคยตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ใครจะเชื่อว่ามันย้อนได้จริงๆ แค่ฉีก เท แล้วก็ดื่ม ZALUTE CERA ผิวสาวที่คิดถึงก็คืนกลับมา ริ้วรอยบนใบหน้าก็แลดูจางลง เพราะ ZALUTE CERA มีส่วนผสมของดอก Enmeiraku ที่ช่วยตัดกระบวนการแก่ จนตอนเนี้ยไปไหนใครก็เรียกน้อง ลองสิคะ ZALUTE CERA reboot ชีวิตผิวเปล่งประกาย ให้เสน่ห์ <laughs> ไม่สะดุด
อ่ะก็ต้องให้ทางคุณจุ้มจิ้มเนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าเอ๊ะ
เล่าให้ฟังใช่ไหม
เซราเนี่ยมันดียังไง
เขาอ่า
มันตอบโจทย์สาว Gen Y หรือทุกคนยังไงใช่ไหม
ทำความ รู้จักกันสักนิดหนึ่ง ใช่ครับผมใช่
พูดง่ายๆถึงลูกสาวเซราตัวนี้พูดง่ายๆมันเหมือน
ครับผม
time machine
Time Machine
พาเรากลับย้อนเวลากลับไปย้อนวัยผิว ถ้าเป็นตุ้มติ้มเองเนี่ยอยากย้อนเวลากลับไปเหมือนช่วงที่เราเล่นละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีเพื่อนๆบางท่านที่อาจจะพอจำได้
ว้าว ครับผม ครับผม
เพราะว่าพอเข้าเลข3ปุ๊บแตะหลัก3ปุ๊บมีปัญหาผิวตามมาหลายอย่างมากแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในเจนเดียวกันก็เจอปัญหาเดียวกันค่ะ
ครับ ครับผม
คือจริงๆปกติแต่ก่อนสมัยเขาวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีแต่คนชมว่าแบบจุ้มจิ้มหน้าเด็กหน้าเด็กใช่ไหม
ครับ ครับ
และคำชมมันก็ค่อยๆหายไปค่อยๆจางลงบางลงบางลงเรื่อยๆ
หน้าเด็ก แต่ทั้งจริงๆพี่ก็ยังมองเขาหน้าเด็กอยู่นะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนี่
อืม จริงๆ
ค่ะ
อืมครับ
ไม่ต้องเด็กแล้วเพราะเราเจอแล้วไงเราเจอแล้วไงว่า
<laughs> ถูก
ถูก
ในโลกใบ
ต้อง
อะไรกัน
นี้มันมี
ไม่ได้หยอดไม่มีที่มามันมีที่มา
<laughs>
ปะโถ
ครับผม
เพราะเราเจอแล้วว่าในโลกใบนี้มันมีสารอาหารบางอย่างที่ช่วยย้อนวัยผิวได้จริง
ครับผม
ใช่
ๆนี่คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือ reboot ชีวิตผิวเปล่งประกายให้เสน่ห์ไม่สะดุดเนาะ
ว้าว อืม
ค่ะพอเราเจอแล้วปุ๊บว่ามันมีสารอาหารในโลกใบนี้ที่ย้อนวัยผิวได้เราก็ดีใจมาก
ครับ
ครับผม
แล้วก็เอามาเป็นส่วนประกอบที่อยู่ใน ZALUTE CERA คอลลาเจนตัวนี้
ครับผม
จริงๆมีตั้ง10 กว่าตัวแต่ว่าเดี๋ยวพูดไปจะยาวถึงเที่ยงคืนก็อาจจะคัดมา
เดี๋ยวจะเลือกพระนางเหมือนหนังเกาหลีเราจะเลื
อา
อืม
อกพระเอกนางเอกแล้ว
ครับผม
อืม
ก็พระรองนางรองมาเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่จะเล่าให้ฟังก่อนที่พระเอกจะออกมาเนาะ
อา ติดตามเชียร์กันดูคู่ได้ ครับผม ได้ครับ
ก็จะบอกก่อนว่าการที่คนเราหน้าแก่ลงเนี่ย
ครับ
กระบวนการแก่เนี่ยจริงๆแล้วทางวิชาการมันก็คือกระบวนการ glycation
ใช่
เกิดจากอะไร
Glycation เกิดขึ้นจากอะไรครับ
เกิดจากการที่เรากินแป้งกินน้ำตาลสะสมมาเป็นเวลานานๆอย่าง Gen Y แน่นอนก็กินสะสมมาเป็นเวลา30ปี
อา ครับผม อา
ต้องถามว่าเดียวกินแป้งกับน้ำตาลไหม
โอ้โฮของโปรดเลยครับสารภาพตามตรง
กินทุกวันหรือเปล่า
เรียกว่าถ้าหน่วยบริโภค
จะไม่เหลือเหรอ
ปกติอยู่ที่1ช้อนโยวันหนึ่งน่าจะ3เลยครับผม
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
ชอบมากอะไรอย่างงี้
เพื่อนๆก็คงต้องกินมาทุกวันพอสะสมไปสะสมมาปุ๊บมันก็จะมีแป้งมีน้ำตาลส่วนเกินในร่างกาย
ครับ
ที่ทำปฏิกิริยาจนทำให้เกิดโปรตีนผิดรูป
โปรตีนผิดรูป
และแน่นอนว่าเซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายผิวหนังของเราที่เห็นเนี่ยมันก็คือเซลล์ประกอบกันใช่ไหมคะโปรตีนผิดรูปปุ๊บเซลล์ก็ผิดรูปตามไปด้วยก็คือมันก็เกิดความเสื่อมเกิดริ้วรอยเกิดตีนกาเกิดร่องแก้มเกิดปัญหาผิวทุกอย่างนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม อา ครับผม อ๋อ
เพราะจริงๆโปรตีน
เกิดจากกระบวนการ glycation
ครับ
มันคือพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเป็นพื้นฐานของเซลล์เซลล์ผิวหนังก็มี
ครับผม
amino acid หรือว่ากรดโปรตีนอยู่เหมือนกัน
อา ก็เป็น
ค่ะ
พอมันไปเจอกระบวนการ
โปรตีน
glycation จากแป้งหรือน้ำตาลที่มันบริโภคไม่หมดเนี่ย
ครับ
โปรตีนมันก็เพี้ยนผิวหนังเราก็เลยหย่อนคล้อยนั่นแหละ
ผิดรูป อา
ถูกต้องค่ะทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าคอลลาเจนก็มีขายตามท้องตลาดเต็มไปหมด
เออใช่ครับ
แล้วเซราคอลลาเจนเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นยังไง
อืม
แตกต่างอย่างไร
นี่มันน่ามั่นใจที่จะพูดมากเลยนะว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดที่ตลาดมีอยู่ตอนนี้สำหรับสาว
ครับผม ว้าว
Gen Y
ครับผม
อ่ะเรียกพระเอกออกมาก่อน
ได้เลยครับผม
อืม
พระเอกคนแรกก็คือ
อัญเชิญพระเอกมาก็คือ
คอลลาเจนไดเพปไทด์
คอลลาเจนไดเปปไทด์
ไดนะไม่ใช่ไตร
อา
ทีนี้คอลลาเจนไดเพปไทด์เนี่ยเขาก็โด่งดังแล้วก็ทุกคนอาจจะหลายคนอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าดูดซึมเร็ว
ครับ
ดูดซึมไวแต่แค่นั้นไม่พอสำหรับเราเนาะเพราะว่าคอลลาเจนไดเพปไทด์ที่อยู่ในเซราเนี่ยสกัดจากปลาน้ำจืด
ครับผม ปลาน้ำจืดอา
ซึ่งยิ่งทำให้ดูดซึมเร็วยิ่งขึ้นไปอีกของเราเร็ว 70เท่าเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยเพราะว่านี่มันยุค
ครับผมโอ้ ว้าว ครับผม
5G จะมาช้าไม่ได้กินไปปีนึงเพิ่งจะเห็นผลอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เออโอ้ไม่ทันการ
เนื้อคู่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้มันฟุบฟับ social network เราต้องพร้อมใ
ไม่ทัน เห็นผลจริงเห็นผล เร็ว
ใช่
ช่ไหม
และที่สำคัญมันง่ายมากแค่ชงดื่มวันละ5นาทีกรึบกรึบกรึบอย่างเงี้ยเสร็จแล้วง่ายมากแล้ว
ครับผม อา
คือ
ก็อร่อยด้วยนะ
เรียบร้อย อานี่สำคัญเลย
รสชาติดีมากแล้วจริงๆคือมันเป็นคอลลาเจนไดเพปไทด์จากปลาน้ำจืดคนที่แพ้อาหารทะเลก็ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ อา
ถูกต้องแพ้
อ๋อ
อืม
กุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามาจากปลาน้ำจืด
เพราะว่า ปลาน้ำจืดอา
ยังไม่แค่นั้นคอลลาเจนไดเพปไทด์ของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม ครับผม
ญี่ปุ่นเขาเป็นผู้นำเรื่องคอลลาเจนอยู่แล้ว
ครับผม
เราใช้คอลลาเจนของ Wellnex นะถ้าบางคนอาจจะรู้จัก Wellnex นี่เป็นบริษัทระดับ
อาโอ้นี่เจ้าดังเลย
top เลย
ครับผม
top ของญี่ปุ่นในเรื่องของคอลลาเจนเลยและยังควบคุมการผลิตอีกชั้นหนึ่งอีก
อืม
ครับผม
จากบริษัทที่มีชื่อว่านิตะเจลาตินอิง
อา
ซึ่งบริษัทเนี้ยเขาค้นคว้าวิจัยอยู่ในวงการคอลลาเจนมามากกว่า100 ปีในญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคอลลาเจนที่อยู่ในเซรั่มตัวนี้คือเจ๋งที่สุดในตลาดที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ว่าได้อัน
อืมครับผม ที่สุดแล้ว
คือพูดง่ายๆว่า
นี้คือรู้สึกอย่างนั้น
ZALUTE CERA เราเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาเป็นส่วนประกอบพระเอกในการผลิตคอลลาเจนของเราจากญี่ปุ่น
พระเอก
ครับผม
นะครับ
และแน่นอนหน้าที่ของคอลลาเจนก็คือเขาก็จะบำรุงจากภายในเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับชั้นผิวจากข้างในให้มีความดูเต่งตึงนุ่มฟูเหมือนเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับผม อา ครับผม
อันนั้นก็คือหน้าที่ของพระเอกของเรา
ครับผม
แน่นอนพอพระเอกมาถึงก็เรียกนางเอกตามออกมา
ต้องเจอนางเอกแล้วทีนี้
ใช่นางเอกของเรานี่ดอกนี่ที่อยู่บนหน้ากล่องเลย
นี่ อยู่หน้ากล่องนี้เลย
ดอกเก๊กฮวยสีม่วงจากประเทศญี่ปุ่นหรือว่าดอก Enmeiraku นั่นเองชื่อน่ารักเนาะ
Enmeiraku ใช่ครับผม
ใช่
มันไม่ใช่แค่ชื่อน่ารักแต่คุณสมบัติมันน่ารักด้วยตัวนี้แหละที่เป็นตัว
Enmeiraku อืมครับผม
key หลักที่มันจะเสริมกับคอลลาเจนแล้วมันจะเจ๋งมากๆก็คือตัวตัดกระบวนการแก่นั่นเอง
อา Glycation เมื่อสักครู่นี้
ใช
ใช่
่
นี่
อันนี้แหละ
ก็คือตัวนี้
เพราะว่าเขาเนี่ยจะให้สารที่มีชื่อว่าฟลาโวนอยด์เนาะ
ครับผม
ที่เขาจะตัดกระบวนการแก่ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าแป้งกับน้ำตาลส่วนเกินทำให้โปรตีนผิดรูปเขาจะตัดไฟจากต้นลมตัดตั้งแต่ต้นเลยไม่ให้กระบวนการแก่เกิดขึ้น
อืม ครับผม ครับ
และไม่ได้มีแค่ฟลาโวนอยด์จะมีสารอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน
ครับผม
สารนี้จะหาได้ในดอกไม้ที่มีโทนสีนี้เท่านั้นเลยนะที่จะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระค่ะเรียกว่าช่วยกันยับยั้งความแก่
อืม ครับผม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดออกมาใน
ใช่
ครับผม
ผิวเรา พระเอกนางเอกและสองคู่นี้
เรียกว่า จริงๆก็เรียกว่านอกจากย้อนเวลาแล้วไปอยู่ตรงนั้นเลยไม่เดินทางกลับไปอีกแล้วว่า
ใช
จริง่
อย่างนั้น
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมเซราคอลลาเจนของเราอ่ะถึงมีธีมสีหลักคือสีม่วงก็มาจากสีของดอก
นะครับผม อืม
Enmeiraku นั่นแหละในเครื่องดื่มก็จะได้ความรู้สึกของแบบเรากำลังดื่มดอกเก๊กฮวยสีม่วง
ใช่
Enmeiraku ที่กำลังหยุดยั้งกระบวนการ Glycation ที่ทำให้ผิวของเรานั้นชะลอการเสื่อมริ้วรอยและทำให้เราย้อนวัยกลับไปได้เหมือนสมัยที่ใครก็ชมว่าเราหน้าเด็ก
ใช่
ครับผม
พอดื่มเราก็ต้องไปด้วยหยุดแก่หยุดแก่ไม่แก่ไม่แก่ตัดกระบวนการแก่ตัดกระบวนการแก่แป๊บเดียวหมดแล้วแล้วเราก็จะรู้สึกแบบสดชื่น
<laughs> ครับผม
แล้วรสชาติดีมากรสชาติดีมาก
พร้อมออกจากบ้าน อร่อยมาก
ผมอ่ะไปไหนใครก็เรียกน้องก็ว่ากันอย่างนั้น
อ่า
ก็พูดง่ายๆคือดื่มซะจนแบบเวลาไปไหนมาไหนจริงๆต้องเป็นพี่แล้วอ่ะ
ครับผม
แต่ว่าด้วยอายุอะเนาะ
อ่า
ครับ
แต่ไปไหนก็ยังมีใครเผลอเรียกน้องอยู่ไปไหนใครก็
อา
อ่า
เรียกน้องเพราะด้วยความหน้าเด็กนี่แหละ
ครับผม
ทีนี้พระเอกนางเอกของเราเป็นการบำรุงจากภายในตัดกระบวนการแก่จากภายในใช่ไหมคะยังไม่จบเซรั่ม
ครับผม ใช่ครับ ยังมีอีก
แค่นี้มันยังเบเบ
ครับผม
ก็เลยต้องเรียกพระรองออกมาแล้วพระรองในหนังเกาหลีบางทีหลอกพระเอกนะตอนนี้
ครับผม อานี่เรื่องจริงครับอันนี้เรื่องจริงเลย
ใช่ไหม พระรองของเราคือใครก็คือพระรองที่มีชื่อว่า
นะฮะ
Ceramide นั่นเอง
เซราไมด์
เซรามายคืออะไร
ครับผม
คือสารสกัดที่เป็นเนื้อติดเปลือกของสับปะรด
อา
เห็นไหมว่าเรากินสับปะรดเราจะมีเนื้อติดเปลือก
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆมันไม่ได้มีดีแค่นั้นเนาะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นเกราะป้องกันผิวจากข้างนอกเมื่อกี้เราบำรุงจากข้างในเราต้องป้องกันจากข้างนอกไม่ให้ข้างนอกมาทำร้ายเราซ้ำด้วยเนาะ
อา ครับผม อา
เพราะว่า ceramide เนี่ยเขาจะมีสารที่มีชื่อว่าสฟิงโกลิพิด
ครับผม
เป็นเหมือนโล่ shield เป็นเหมือนหน้ากาก
ใช่
ป้องกันรอยช้ำ
อนามัยอย่างเงี้ยแต่ว่าปกป้องผิว
เนี่ยอย่างเงี้ย
จากข้างนอกไม่ให้มลภาวะ แต่ละวันนี้ออกไปข้างนอกต้องเจออะไรบ้าง
ครับผม
PM 2.5 ควันรถแสงแดดโอ้โหเมืองไทยก็รู้ว่า
โอ้โฮยังอยู่ครับผม โอ้โฮแค่ คิดก็เหนื่อยแล้วครับ
มลภาวะอะไรเยอะแค่ไหนแล้วทุกอย่างทำร้ายผิวทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ceramide แล้วก็สฟิงโกลิพิดเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันเราจะเห็นเลยนะจากสารตัวนี้ทำให้รูขุมขนกระชับผิวของเราจะดูเนียนคือมองด้วยตาจากภายนอกเนี่ยเห็นเลยภายใน28วัน
อ๋อ ว้าว
ก็คือเดือนเดียวรู้เรื่อง
รวดเร็วนะ28วันนี่ถือว่าเร็วมากนะคุณผู้ชมนะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ผู้ที่ใช้ ceramide ตัวนี้มากกว่า 70% พึงพอใจเขามีงานวิจัยออกมาแล้ว
อา
แล้วที่สำคัญสารสกัดจากเนื้อติดเปลือกสับปะรดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะไปหยิบสับปะรดมาแล้วไปสกัดกันได้ที่บ้านไม่ใช่นะครับนี่สกัดจากญี่ปุ่น
อาใช่ครับผม อา
ก็คือต้องมีแลบพิเศษที่จะคัดเอาไอ้เจ้าไซรามายจากเนื้อติดเปลือกสับปะรดออกมา
ครับผม
ใช่
ผสมอยู่ในนี้
ต้องมีกระบวนการพิเศษออกมาไม่ใช่คุณ
ใช่
ใช่
ผู้ชมไปดูอยู่ตอนนี้ไปหยิบเปลือกสับปะรดมาเคี้ยวไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
นะครับ
ค่ะ
อันตรายด้วยนะเดี๋ยวตาบาดลิ้นนะครับไม่ดีนะฮะอ่ะนั่นคือส่วนของพระรองนะครับผมของเซรามาย
<laughs> พระรองแล้วแน่นอนพระรองเขาก็ต้องมีคู่รักของเขานางรองตัวนี้ดีมาก
ครับผม ครับผม
นางรองของเราก็คือ SoybeanPeptide สารสกัดจากถั่วเหลืองตัวนี้จริงๆก็ไม่ใช่แค่กับผู้หญิง
อืม ครับ
Gen Y
ครับผม
กับผู้ชายก็ดีด้วยเพราะแน่นอนเขาบำรุงสมองให้สดใสเนาะ
อา
ใช่
สมองที่สดใสก็เป็นแบบที่มาของแบบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นตัวนี้ดีกับทุกคนแต่ถ้าเจาะลงมาถึงผู้หญิง
อ๋อครับผม ครับผม
Gen Y เนี่ย มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่สมดุลของฮอร์โมน
อา
เนาะความไม่สมดุลของฮอร์โมนทำให้เกิดอะไรถ้าเป็นด้านผิวหนังก็ทำให้เกิดสิวฮอร์โมน
อ๋อครับผม
หรือทำบางคนเกิดฝ้าเกิดกระเกิดปัญหาผิวอะไรได้เยอะแยะ
โอ้ปัญหาเยอะเนาะ
ใช่ที่เกี่ยวกับ
ใช่
อืม
ฮอร์โมนแล้วก็ถ้าทางด้านอารมณ์แน่นอนผู้หญิงไม่ว่าจะแบบวัยทอง
ครับผม โอ้โฮ ครับ
หรือวันนั้นของเดือนอ่ะง่ายๆเนี่ยบาง
ครับผม
อืม
คนก็คือองค์ลงแปลงร่างขึ้น
อืม
ช่วง
มาแบบ
ครับ
เหวี่ยงวีนเนาะมีปัญหากับสามีอย่างเงี้ยก็บ่อยใช่
ครับผม
อืม
ช่วงที่
ไหมคะ
ซึ่งพี่มันเลยไม่มีสิทธิ์ต้านทานอะไรเพราะเธอก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมน
เรียกว่า ครับผม
ใช่ถูกต้อง
แล้วเราก็เป็นผู้ชายเราก็ต้องเข้าใจ
ครับผม
นะจะวันนั้นของเดือนจะท้องอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ฮอร์โมนเนี่ยองค์ลงองค์แม่ลงมา
ช่วง ช่วงแปรปรวนของอารมณ์อะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ย
ถูกต้องเพราะฉะนั้น SoybeanPeptide ตัวนี้แหละที่จะมาช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมน
นี่
ครับผม
ก็จะแก้ปัญหาทั้งในฝั่งปัญหาผิวที่เกิดจากฮอร์โมนจะสิวอะไรเงี้ยตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลให้ปัญหาผิวจากฮอร์โมนลดลงแล้วก็ช่วยปรับในเรื่องของอารมณ์ด้วยเนาะ
ครับผม
ทำให้เราไม่เหวี่ยงวีนก็เป็นผู้หญิงที่ผิวสวยแล้วก็นิสัยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่อย่างที่คุณจิ้มบอกว่า
ตัวนี้ก็คือนางรองของเรา
SoybeanPeptide มันก็ช่วยทำให้ไปบำรุงสมอง
สมอง
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะผู้หญิงเราทุกคนนะยิ่งใครที่ทำงานเป็น working woman เนี่ยการบำรุงให้สมองมัน fresh อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับผม
มันก็ทำให้การทำงานในแต่ละวันเรามัน มีประสิทธิภาพขึ้น
ใช่ผิวสวยแล้วก็สมองดีด้วย
อา
อย่างนี้อันนี้ก็คือเอาหยิบมาเล่าให้ฟังหลักๆเป็นสีพระเอกนางเอกพระรองนางรองนี่แหละแต่จริงๆมีสารอาหารที่ดีมากๆเนี่ยมากกว่า10ชนิดอยู่ใน
ครับผม ครับผม
ZALUTE CERA ตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ก็คื
แ
ก็
อตั้งใจมาก
ล้วก็อย่างที่บอกก็คือเราก็ตั้งใจทั้งในส่วนของสารอาหารทั้งหมดที่อยู่ใน ซอง1ซองของ ZALUTE CERA 1 กล่องมี10ซองเนี่ยนะครับแล้วดูความพิถีพิถันของการออกแบบเราก็ตั้งใจทำให้กล่องของเราอ่ะมันเหมือนกล่องน้ำหอมหรือเครื่องสำอางสวยๆอ่ะ
ค่ะ สวยมาก
ครับผม
เออ
เหมือนแบรนด์นอก
จริงครับ ถูกต้องครับผม
ใช่คือเราตั้งใจทำให้คนถือรู้สึกถึงคว
classy นะ
ถูกต้องมีระดับ
ามพรีเมียมความใส่ใจที่เราทำกับผลิตภัณฑ์และจะบอกเพื่อนๆเลยว่า นี่ Product ของเราตัวแรกที่ใช้ลงในระบบ Salute Life Network แล้วหลังจากนี้เราจะมีอีกหลายตัวนะครับที่จะตามมาแล้วใช้มาตรฐานคุณภาพแบบนี้เหมือนกันในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้แบบนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
ใช่แล้วจะบอกว่า
อย่างนี้เลย
ZALUTE CERA เขามีเพลงของเขาเองด้วยนะ
เฮ้ยจริงหรือ
ใช่
แต่ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อ
เปล่าครับ
support สินค้าตัวนี้เลย
โอ๊ยยอดเยี่ยม
ใช่ ซึ่งไม่ใช่เพลงเช้าแล้วนั่นคือเพลงเดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวมีอีกเพลงด้วย
ใช่
ว้าวโอ้โฮ
แล้วก็หนังโฆษณาเพื่อนๆก็ได้เห็นไปประมาณ2ตัวแล้วก็คือ production ก็คือตั้งใจมากละเอียดมากเพราะฉะนั้นการตลาดที่ทีมงาน Salute ทำเนี่ยเราเห็นแล้วโอ้โหรู้สึกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่สินค้าตัวนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
รู้สึกแบบมั่นใจมากทุกๆอย่าง
แต่ต้องรีบบอกเพื่อนๆนะครับว่าอันนี้คือเรากำลังเตรียมวางแผนการผลิตเพิ่มก็จริงแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งออเดอร์เข้ามาต้องช่วยกันเรียกว่าแจ้งทางทีมงานเข้ามาด่วนหน่อยก็ดีเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าปริมาณที่ request เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ต้องวางแผนการผลิตเร็วขึ้นกว่าที่คิดไว้
อา
ดังนั้นสิ่งต่างๆตอนนี้เพื่อทำให้กระบวนการของสินค้ามันถูกจัดส่งได้อย่างต่อเนื่องถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นหรือฟังเรื่องราวทั้งหมดที่คุณจิ้มเล่าว่าตัวสินค้า
ครับ
ZALUTE CERA ของเรามันน่าสนใจขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะจริงจังกับเรามากๆ
ครับผม
บอกแผนการต่างๆให้เราพอทราบเราจะได้ทำให้ทุกอย่างของการ flow ของ supply chain มันไม่ขาดตอน
อ่า
อันนี้ต้องบอกเลยว่าแนวโน้มโอกาสที่เรากลัวเรื่องเราวางแผนการผลิตพลาดมากคือสั่งมาไม่พอกับสต็อกที่ทุกคนอยากได้
ครับผม
อืม
อ่า
อันนี้ต้องช่วยเราด้วยนิดนึงนะครับ
ค่ะ แต่อันดับแรกเลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองดื่มเองได้ลองใช้เองก่อน
ใช่
ครับผม
แล้วจะได้เห็นว่ามันเห็นผลจริงๆ
และอร่อยแค่ไหน
เห็นผลเร็ว
ถูกต้องนะครับ
อร่อยด้วยแล้วก็เห็นผลจริงเห็นผลเร็วอย่างที่เราบอกไปตอนต้น
แล้วไม่เพียงแค่นั้น เดี๋ยว1กล่องของ ZALUTE CERA ฉีก10ซองดื่มเพื่อความย้อนวัยผิวแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมีอะไรให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ
อ่า
ของ Salute อีกเยอะถึงบอกไงว่าเราจะเป็นเครือข่ายที่สนุกและสุขที่สุด หาไม่ได้แล้วจริงๆ
ครับผม